นามปากกาเป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของนักเขียนนักประพันธ์ทั่วไปนะฮะ ผมเองผมก็มีนามปากกามากมาย ตอนที่เขียนการ์ตูนก็มีทั้งวินไทยเยอะแยะจำไม่ได้ชื่อนามปากกานี้มาจากความประทับใจ การอ่านบทความของคุณรัตนเยาวภาสซึ่งใช้นามปากการาชลังลอง ผมก็ไปค้นหาดูว่าคำว่าราชแปลว่าอะไร คำว่าราชมาจากภาษามลายู อาร์ เอ เจ นะฮะแปลว่า ผู้ครองแคว้นเอออันนี้เข้าท่า เพราะว่า มันไม่ใช่เป็นกษัตริย์ไม่ใช่ยิ่งใหญ่ถึงขนาดเป็นจักรพรรดิเป็นเจ้าแผ่นดินเราก็เจียมตัว เอาไปขอเป็นเจ้าเมืองเล็กๆอะไรทำนองนั้น และอย่างผมชอบชื่อราชเพราะดี ก็ขอยืมคุณรัตนะโดยไม่ได้บอกแก มาใช้ราช แล้วก็นามสกุลมันก็ต้องมีใช่ไหมฮะนามปากกา เขามีราชลังลองเราจะมีอะไรอ่ะตอนนั้นมันยากจนมากๆยากจนจริงๆตอนนั้นเรียนหนังสือแล้วก็ ชีวิตลำเค็ญ เพราะตอนนั้นก่อนที่ผมจะเขียนสิงห์ดำนี่ค่าเขียนผมสัก สิบบาทยี่สิบบาทเลยจำไม่ได้นะแล้วก็แย่มากพ่อเสียชีวิต อยู่กับแม่ซึ่งไม่มีงานทำอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็พี่สาวอีกคนหนึ่ง แล้วเราก็ต้องดูแลครอบครัวของเราเองด้วยนะถึงแม้พี่ชายคนโตและพี่ชายคนรองจะช่วยเหลือ แต่เขาก็มองไม่เห็นความสำคัญของของจำนวนเงินเท่าไหร่นะ เราก็จะดูแล และอย่างผมเป็นเด็กไม่ชอบพูด ก็จะแบกรับตัวเองตอนนี้ก็จน ก็เลยประชด ก็ใช้ ใช้เลอสวงเลยดีกว่าให้มันเหนือฟ้าไปเลยมันก็เลยไปล่าเลอสวงนะฮะ แล้วก็ใช้มาตลอด เพราะฉะนั้นชื่อจริงผมจะไม่ได้ใช้เลย เวลามีโทรศัพท์มาหาผมในในนิวัฒน์ที่ผมงงใครวะ <laughs>